นิทานเรื่องมิตรภาพใต้แสงจันทร์ ณ ป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์เป็นที่อาศัยของสิงโตน้อยสองตัว สิงโตตัวแรกชื่อเจ้าป่า และสิงโตตัวที่สองชื่อเจ้าก้อง ทั้งคู่เป็นเพื่อนรักกันมาก พวกมันอาศัยอยู่ในถ้ำบนเนินเขา ทุกๆวันเจ้าป่าและเจ้าก้องจะออกไปล่าสัตว์มาทาน พวกมันช่วยเหลือกันล่าสัตว์ เล่นซ่อนหากัน เสียงคำรามของพวกมันดังไปทั่วป่า วันหนึ่ง ขณะที่เจ้าป่าและเจ้าก้องกำลังล่าสัตว์ พวกมันสังเกตเห็นสิงโตน้อยตัวหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ใต้แสงจันทร์ เจ้าป่าและเจ้าก้องรีบเดินเข้าไปหา สิงโตน้อยตัวนั้นตัวสั่นเทา ขนเปียกปอน ดูอ่อนแอและหิวโหย เจ้าป่าและเจ้าก้องรู้สึกสงสารมันจึงถามมันว่าเกิดอะไรขึ้น สิงโตน้อยตัวนั้นเล่าให้ฟังว่ามันอาศัยอยู่กับพ่อสองตัว แต่พ่อของมันถูกเสือทำร้ายขาหัก มันไม่มีเงินซื้อยาให้พ่อ เจ้าป่าและเจ้าก้องรู้สึกสงสารสิงโตน้อยตัวนั้นมาก พวกมันจึงตัดสินใจช่วยเหลือมัน เจ้าป่าและเจ้าก้องแบ่งเนื้อสัตว์ที่ล่าได้ให้สิงโตน้อยตัวนั้นทาน เจ้าก้องยังช่วยเก็บใบไม้มาทำเตียงนอนใหม่ให้ สิงโตน้อยตัวนั้นดีใจมาก มันขอบคุณเจ้าป่าและเจ้าก้องอย่างซาบซึ้ง หลังจากที่เจ้าป่าและเจ้าก้องช่วยเหลือสิงโตน้อยตัวนั้นแล้ว พวกมันก็กลายเป็นเพื่อนรักกัน เจ้าป่าและเจ้าก้องจะคอยแบ่งปันเนื้อสัตว์ของเล่นและรอยยิ้มให้กับสิงโตน้อยตัวนั้นเสมอ ข่าวคราวความดีของเจ้าป่าและเจ้าก้องแพร่กระจายไปทั่วป่า สัตว์น้อยใหญ่ต่างชื่นชมในน้ำใจของพวกมัน วันหนึ่ง มีกระรอกตัวหนึ่งถูกงูเห่ากัด มันพยายามดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอด แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เจ้าป่าและเจ้าก้องเห็นกระรอกตัวนั้นก็รู้สึกสงสาร พวกมันจึงช่วยกันหาทางช่วยเหลือ เจ้าป่าใช้อุ้งเท้าของมันช่วยดึงกระรอกตัวนั้นออกจากปากงู เจ้าก้องรีบช่วยดูแผลให้กระรอกตัวนั้น กระรอกตัวนั้นรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของเจ้าป่าและเจ้าก้องมาก มันสัญญาว่าจะระวังงูเห่า และจะคอยช่วยเหลือเจ้าป่าและเจ้าก้องเสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การช่วยเหลือ การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การยกย่อง และจะทำให้เรารู้สึกดีใจ มิตรภาพ มิตรภาพที่ดีเกิดขึ้นจากการช่วยเหลือแบ่งปันและเข้าใจซึ่งกันและกัน ความเมตตา การมีเมตตาต่อสรรพชีวิตไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดใดก็เป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การทำ